อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เราจะมาให้ของขวัญคนเก่งอ่ะวันนี้มาดูซิ เปิดดูซิมีอะไรนะ
แกะเลยนะ
แกะเลย เอา คนเก่งก็ต้องได้ของรางวัล
แกะไม่ได้ แกะหน่อย
แกะที่ลูกอ่ะเดี๋ยวแกะ อะไรนะ เฮ้ยยิ้มได้ไง เออยิ้มก่อนแล้วยังไม่เห็นเลย
เห็นแล้วนะเห็นกล่องแล้ว
เห็นกล่องแล้วด้วยเอ้าอะไรนะ ชอบหรือเปล่าเอ่ย รางวัลคนเก่งได้ที่หนึ่งมา ว้าว กล่องสวยด้วย อะไรนะ เอาแกะไงแกะไง โอ้เหรอ เอาแกะดิ อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยอะไรเอ่ย เอา อะไรเอ่ยเอา
เห็นไหม